สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า คิดได้ไง แต้มนี้ สามร้อยแปดสิบ ไอ คิว ถามตรงๆว่าเธอคิดแต้มได้ไง คิดได้ไง สามร้อยแปดสิบ ไอ คิว วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีแต้ม สามร้อยแปดสิบ ไอ คิว มาส่ง ส่งเข้ามาเข้ามาประกวด <laughs> นะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันครับนะ ก็สไตล์เดิมเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ วันนี้ม้าโยงขวาเจอกับม้าเทียมเข้าแล้วนะฮะ ม้าเทียมเป็นม้าเทียมคนนายผลซะด้วยนะ ช่างยันก็โจมตีขุนก่อนเลยครับนะ เปิดหน้าบ้านขุนโจมตีขุน เขาแทงสู่เข้ามากินตัดเข้าไปกินตัดเข้าไป เขาใช้เบี้ยกินเข้ามาอีกไหม ใช้เบี้ยกินเข้ามา เอามากินตัดเข้าไป โอ้ แต่นี้เม็ด อ่า เขามีปัญหานะครับ เอาเรือมากดไว้อีก อือหือ จับเข้าไปหลายๆตัว แล้วก็ แล้วก็เอาเม็ด เขาเรียกเม็ดต่อยเข้าไป อ่า เม็ดเดินคือเม็ดเดินครับ เม็ดเดินเข้าไป เขาแทงมานะครับ เอาแทงมาเข้ามาแต้มนี้ก็โดดมากลับมาสิครับนะ อยู่ทำไมอยู่ไม่ได้นะครับนะ จังหวะนี้อ้าวเขาขึ้น ขึ้นโคนมา ขึ้นโคนมา เม็ดเราต่อยได้นะ ต่อยได้ อ๋อ ต่อยไม่ได้นะ เม็ดเราต่อยไม่ได้ เพราะว่าเขามีโคนมีม้า มีเม็ด โอ้ เราเสียเปรียบไปหนึ่งตัวนะครับ แต้มนี้ก็เลยเอามาร์ค ขยับขยายกลางปีกไปด้านซ้ายมือสักหน่อยหนึ่ง นะฮะ เขาก็พยายามจะเอาเรือออกมา เราก็ไม่ให้ออกนะ เรือไม่ให้ออกมา ออกมาไม่ได้ เราเอาเรือไปต่อเรือไว้ก่อนนะฮะ ยึดครองเรือเข้าไว้ เขากินกวบเข้ามา เราก็กินกวบเข้าไป แต่ตรงนี้ ก็ แลกกันไปนะครับ เรือ เรือคนละหนึ่งลำ จังหวะนี้ ผมเห็นว่าขุนเขายืนอยู่ตรงกลางนะฮะ มีล่องเรือให้ไป มาต่อเรือหาเสมอเราอีกแล้วเนี่ย เราไม่เอานะครับ เราไม่ ไม่เล่นด้วยนะฮะ ไม่มีเรือนะครับ ชนะกันยาก แต่นี้ก็เลยเอาเรือสกูมากดขุนไว้ก่อนนะฮะ กดไว้ กดไว้กดไว้นะฮะ คู่ต่อสู้ก็ขยับขุนหนีเข้าไป ขยับขุนหนีก็แทงโคนเข้าไปอีกเอาขยับโคนหนีเข้าไปอีกแล้ว ขยับโคนหนีเข้าไปอีกแต้มนี้ก็เอา เม็ดแทงเข้าไปอีก อ่าเม็ดแทงเข้าไปอีกเอ้าโอ้โห ขยับขยายหนีแล้วไปกันหมดเลย จังหวะนี้เราจะขึ้นไปแต้มไหนเราต้องหาหนทางดูก่อนนะครับนะ เราเอาม้าเข้าไปเลยนะครับย่ำเข้าไปนะเดี๋ยวเราเอาเปิดเม็ดนะครับเบี้ยตรงกลางขาด เอา แต้มตรงนี้นะ จังหวะนี้เขาใช้โคนมาถ้าใช้ม้ากิน เราก็กินเบี้ยคว่ำเขาไม่ได้นะ ก็ ก็เอาม้าแต้มนี้กินแบบนี้เข้าไปก่อนนะโอ้โห แต้มนี้เขาเรียกว่าแต้มสามร้อยแปดสิบ ไอ คิว คิดได้ยังไงนะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เคยรับชมนะครับโอ้โหเขาก็ไม่กลัวด้วยนะกินสวนเข้ามา หวังจะกินมาแล้วอีก เมื่อจะกินมาเราก็ต้องขยับ นะ หมากับโคนเสียดายนะครับเอา ม้า โยกออกไป ด้านซ้ายมือดีกว่านะครับนะ โยกออกไปเลย กันเรือเข้ามาด้วยนะครับกันเรือไม่ให้เรือเข้ามานะจะได้ไม่ได้มาหลังบ้านเราไม่ได้นะ หมากรุกก็ต้องมีการกงกันกันไว้ด้วยนะครับ โอ้โหจังหวะนี้โดนแทงนะแทงม้าเขาแล้วไล่ม้ากะว่า จะเอาเรือมาหลังบ้านเราแน่นอนนะครับนะ แต้มนี้โดดม้าไปให้โคนกินก็จะเสียหายนะครับ ก็เลยไม่เอานะครับเอา ม้าไปจับ เรือนะครับแล้วก็เรือมากดโคนผมก็เอาเรือมาผูกอ้าวแต้มนี้เขากินแล้วนะครับกินม้าเราแล้ว แต้มนี้สามร้อยแปดสิบ ไอ คิว นะตามชื่อเรื่องนะครับนี่เปิดลุกเข้าไปนะครับนี่เราก็เอาเรือกินลุกเข้าไปเรือ เลือกเลยนะครับนะ กินโคนอ่ากินม้ากินม้ากินโคน เรากินลุกก่อนหนีไม่ดีมีกินลุกอีก แบบนี้ก็สกุปกิน ม้าเข้าไปเขากินโคนเรา เราก็หลบไปนิดนึงนะครับ คู่ต่อสู้ยังไม่หนีไม่พ้นนะครับนะสองตัวมีโคนกับม้านี่ที่ยังขาดอยู่นะ โอ้โหกินกันมันเลยนะครับนะลุ้นกันดีสู้กันมัน แต่นี้ คู่ต่อสู้ก็ต้องหนีนะครับหนีหนีม้านะครับหนีม้าก็กินโคนเอ้าเขาวัดใจกับเราเลยแบบนี้เราก็กินม้าเข้าไปก่อนครับกินม้า กวกเข้าไปเพราะโคนลำบากอยู่นะ โคนยังลำบากอยู่ เอาโอ้โหลุยเลย เออเขาลุยแต้มนี้นะเรายังไงเนี่ย เขากินไปสองไปสามแล้วเอา ก็ยังพอสู้คนกับม้าสู้กันอยู่นะฮะ คนเขาขึ้นมาไม่ได้นะครับ ขึ้นมาอีกแล้วนะโอ้โหลุยกับเรานะ จะโดดไปเนี่ยโอ้โหบุกกันนะต่างคนต่างบุกนะครับ นะว่ากันไป แต่นี้ก็เลื้อยโคนเข้าไปอีก แล้วก็เอา อือหือเขาสองหน้าเต็มหน้าโคนเลยนะครับ เอาหมามาจับโคนไว้ก่อนนะครับนะ อ๋อเข้ามาตามนี้นี่เราสกูนะฮะวิ่งร้อยเมตรเลยครับหกสิบเมตรแปดสิบเมตรร้อยเมตรเลย ถ้าเขาเอาเรือกินเบี้ยโดนตีลุกกินโคนอีกนะครับอ่าเขาจัดลุกแบบนี้ก็ต้องวิ่งออกไป วิ่งออกไป เอาแล้วนะครับนะจากเมื่อกี้นะเป็นรองนิดๆกลับมาเริ่มจะมีทรงอีกแล้วนะครับเข้าลูกทรงอีกแล้ว จังหวะนี้ตีลุกเข้าไปแล้วก็เอาขุน วิ่งเข้าไปหาคุณเลย วิ่งเข้าไปเขาตีลุกอีกวิ่งเข้าไปโอ้โหขุนไม่ดีนะครับเบี้ย ขวามือก็ขาดนะครับ จังหวะนี้นะ คู่ต่อสู้จะไปยังไงเอาแบบนี้ขึ้นโคนเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ผูกเบี้ยเราขึ้นโคนเข้าไปอีกเดี๋ยวโคนเลื้อยเข้าไปนะครับเลื้อยเข้าไปก็ มีโอกาสจนแล้วนะครับนะ โอ้โหเอาเรือ เหลือตัดมากวบเข้าไปเลย เอาแล้วนะครับเขามีห้าตัวเรามีสี่ตัว จะสู้กันได้ไหมแต่ก็น่าจะได้อยู่นะครับเพราะเรามีเรือนะครับ แต่นี้กูต่อสู้ จะกลับไปช่วยขุนทันไหม ผมก็เอา ขุนเข้าไปอีกนะ โอ้โหเขากินเลยครับกินแล้วเรากินด้วย <laughs> เราไม่กินคน เราดันไปกินอ้าวแทงลุกมาแบบนี้ก็ สวยงามนะครับกินเข้าไปเลยนะ คือยื้อไม่ไหวนะนะครับนะ ออกมาออกมากินอีกแลกกันไป แต้มแบบนี้คู่ต่อสู้ต้องการนับสิบหกนะครับนะ ต้องการนับสิบหกแน่นอนนะครับเอานับสิบหกใช่ไหม จังหวะอ่าจังหวะแบบนี้นะ ให้เขานับไปเลยเอาเรือกินเบี้ย ควบเข้าไปเลยให้คู่ต่อสู้มีโอกาสหน่อยนึงนะครับนับสิบหก แล้วก็เรือตี ลุกเข้าไป เอาขุนนะขุนขยับ ขยับลงมา ก็มาติดอีกแล้วก็ ขยับออกไปเรือวิ่งไปแล้วก็เรือตีลุกเข้าไป ลองติดอีกแล้วติดเรือขยับขุน ขยับขุนก็ขยับขุนตามไปด้วย ออกมาก็ขยับเรือด้านซ้ายหน่อยอ่าแบบนี้ก็ตีลุกเข้าไป แล้วก็ขยับเรือเป็นที แล้วก็เอาเรือตีลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันต่อไป วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย